ตัวผักเสียนนะเก็บแล้วจะมันสิแก่ก่อนมันเป็นยอดนั่นน่ะ อืม เมื่อเราเก็บอันเมื่อนางนิดได้ลูกนะกะได้บักลายหนึ่งบ่ได้อีแม่จะเอาไปถิ่มไว้ใส่เอาไว้ใส่ เนย นี่คนงาม คนงามบ้านโปร่ง ลูก อุ้ยดอกไม้ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านในประเทศและต่างประเทศพบพ่อกับซ่องชะนีป่าเนาะบรรยากาศยามแลงคุณผู้ชม เมื่อนี้เขาก็จะมาเก็บผักเสียนเนาะ เก็บผักเสียนเมื่อขั้นสมผักเสียนพี่น้องเคยกินบ่สมผักเสียนเนาะ เคยกินบ่สมผักเสียน นี่ เขาสิเก็บผักเมื่อขั้นสมผักเสียนท่านผู้ชม อัน ขั้นสมผักเสียนน่ะแซ่บได้พี่น้อง ไม่อัน ไม่ใช่จื้นเป็นขั้นน่ะแซ่บแซ่บอัน เขามาเก็บตอนนั้น น้องอันนั้นนะแม่น้องอนเนยกำลังเก็บทองเมื่อนะเขาเก็บ เก็บเมื่อเพราะว่า เขากับข้าวไปหาแม่น้องอนเนยเนี่ยเนาะกับป้าไว้ในกระตา จักไปถิ่มไว้ใส่ท่านผู้ชมเขาบ่เห็นเลยคราวเดียวนี่ อืม เก๋เป็นเป็นดอกเป็นใบขึ้นนะนะท่านผู้ชม เขาก็เลยยันมันอ่ะเลยต้นอันนั้นมันคิวได้ลูกอย่าไปบายมัน มันคิวได้ต้นอันนั้น นี่ ตอนเอาท่านผู้ชม <coughs> ยันยอดมันแก่ก่อน ท่านผู้ชม พ่อจะคล้องมันเห็นยัง <coughs> ยับ
ส่งก็เขียน
อืม โดยสมพักเสียด น้องอนเนย
ส่งก็เขียน
อันนี้ในมันจะปิวมาแต่ไซดอกท่านผู้ชมเอ้ย มีคนมาหว่านใส่บ่ หรือว่า คนอยู่จอยมาหว่าน อืมถือภาษาหน่อย บรรยากาศยามแลงบ้านนอกบ้านนาเฮาท่านผู้ชมเอ้ย ตอนเอางัวเข้าคอกตอนแรงๆเนาะ
มาผิด
พ่อใหญ่เฮาของงัวงัวก็เฮ่เฮ่เลยท่านผู้ชมเอ้ย ท่านบ่คอกอีหลีล้อบ่ได้ได้มันเด้อ อย่าไปแน่ลูกอย่าไปแน่อย่าออกอย่าออกก่อนป้าสิเก็บสติเลย อืม
เจ็ดแต่
กองไว้ก่อน บ่อนใดมีหญ้า มีหญ้าขึ้นก็สิบ่งามของว่าน้องอนเนย เออมันเจ็บตาบ่พ่อ เจ้าเสียยังใส่ ปลาจูมันก็บ่ได้แห่เนาะอย่างง่อยง่อย อย่างง่อยง่อยน้ำกรดเลยท่านผู้ชมเลย ป้าเบี้ยน้อยกำลังขึ้นลายนี่ เบี้ยน้อยเบี้ยใหญ่กำลังขึ้น เอาจิตตอนก่อน โอ้ไปขั้นสมได้หลายเติบเลยนี่ท่านผู้ชมเลย เพราะว่า <coughs> เมื่อเก็บมาแต่ แต่ส่วนมันตัวนั้นก็ได้หลายเติบ มาก็มาขั้นสมท่านผู้ชมกินเบิดแล้วตัวนั้น ตัวใดเป็น เป็นดอกเป็นหมากแห้งเขาก็บ่เอาท่านผู้ชม ไว้เอาแนวมันพี่น้อง มาแล้วเขาก็เอาแนวแล้วก็ไปหว่าน ไปหว่านก็กินไปกินอีก อาหารบ้านนอกบ้านนาเขาพี่น้องเอ้ย สมผักเสียน สำนี่ก็ถือว่าแซ่บนัวแล้วเนาะ เป็นดอกไวๆ
แม่ ลุง ลุงผู้ใหญ่ผูกเนื้อ โอ้
ป้าอีลามาแต่ไสอะน่ะ ป้าอีลาคือเก่งแท้ โอ้อีลาเก่ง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 
เรื่องดัง
โอ้เก่งหลายเลย เก่งเก่ง โอ้ท่านผู้ชมได้หลายเลยได้นี่ ได้หลายได้หลาย เขาจะเอามาคั่นส่งเนาะ เขาก็สิจงไว้นำ ตัวใดเป็นดอกเป็นหมากนี่ก็สิจงไว้นำท่านผู้ชมเด็ดเอายอดแบบนี้แหละ เอามาคั่นแซ่บได้ท่านผู้ชมเอ้ย เพราะว่าเขาอันนี้เขาเอามาหว่านไว้ท่านผู้ชม
ลุง
มาหว่านไว้ดำต้นก็เป็นเป็น
ลุงนะลุง
มันก็ออกแตกออกลายเนาะ เมื่อก่อนก็เก็บมาอยู่สวนมันหน้าหน้าตัวนั้นแหละท่านผู้ชมถ้าแม่เพิ่นไปหว่านไว้ เก็บมากระไดกลายหนึ่ง ถ้าเติมว่าจะซื้อก็ต้องเติม
ลุง ต้องขอเดินอุ้งเด้อ ลุงหางานลุง
เดี๋ยวห้ามมายวกกินเถอะพี่น้องเอ้ย พอบัวเถิก เอาห้ามใส่น้ำ แล้วก็เกลือน้ำ อืม บ่ห้ามใส่มันก็บุกิน
ไปแม่บอก
ป้าท่านผู้ชมได้บักละลายหนึ่งน่ะ ได้ลายอีหลีได้ป้า จ้ะ คือว่าหน่อยๆเนาะ ไปพอเก็บหนึ่งลาย สูง
เอื้อ
มันงาม
ไปชี้
เพราะมันเป็นเป็นหั่นเพื่องเก่าท่านผู้ชมมันเลยงาม
เอื้อ ไปชี้
โอ้ยงัวเหยียบมัน
เอื้อพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ อ่ะ อืม ลุงเราไม่ต่อตันที่ ตักคน ให้ทุกคน
ลุงตัวไปเลย อย่าไปเฮ็ดอย่าไปเฮ็ดบอกเก็บแล้วนั่นน่ะ ไปต้องไปเฮ็ด เนยอย่าไปหาเฮ็ด โอ้ยฉันบอกให้มันเมื่อนะ ป้าป้าเมื่อป้าไปขึ้นรถไปขึ้นรถ ป้าป้า ป้าหนึ่งเนี่ย นี่ไปเบิ่งเลยโอ้ โห ป้าโธ โอ้บางในงัวงัวหมดออกไปอีกอย่างน่ะ โอ้ยอีหมูเอ้ย จ้อย นั่นนี่เนาะ ผมเป็นงัวเนย บอกอย่าไปเฮ็ด
ตามที่แต่ ที่แต่บอก ที่แต่
ดีเลยพอแอ่ลาย
เอาละ อะไร
ท่านผู้ชม บอกคิดบอกพันว่าสิได้หลายปานนี้จักเทื่อ โอ้ ป้า เฮาจึงบ่มีแนวใส่เนาะเฮาบ่ได้ตั้งใจว่าสิมาเก็บเพิ่น โอ้เฮีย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 
เฮียเฮีย โอ้ยเจ๊โอ้ย แต่อ้น
อีแม่ก็อีหยัง
แต่อ้นถึงไม่ได้เจ๋
คลิปนี้ก็ขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าในเด้อพี่น้อง สบายดี